เตรียมเดินทางออกจากที่จุดแวะทานข้าวนะครับที่เกาะแตน เป็นรีสอร์ทของพ่อใหญ่บ้านนะครับ ใจดีมากครับดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ ก็เดินทางต่อเพื่อไปหาจุด เช็คอิน ที่ต่อไปนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ครับ ดูนานครับ เป็นกันเองนะครับ เกาะมาสุมครับเกาะมาสุม คือคนที่ชอบเที่ยวมาสุมหัวกันนะเกาะมาสุมนะครับ <laughs> แปลง่ายๆครับคือมาสุมอ่ะ นายช่างครับนายช่างผู้มีพระคุณของผมนะครับ นายช่างใครมีปัญหาเรื่องเรือเรื่องเจ็ตเนี่ยปรึกษานายช่างได้นะครับ
กันหน้าเชิญใหม่
<laughs> สนุกนานครับสนุกนานสนุกนาน กันเองครับไม่มีเงื่อนไขทางธุรกิจนะกันเองล้วนๆสนุกนานอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะไปไหว้หมูเอ้ยไม่ใช่
ไปดู
ถ่ายรูปกับหมูไปดูหมูเอ่อเกาะนี้
ไปดูหมู หมู หมูขาว
เกาะนี้เป็นเกาะที่ไม่มีสุนัขใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ไม่ก็เต้นมาเดียว
เออเกาะเกาะแตนเมื่อกี้นะครับเป็นเกาะไม่มีสุนัข แต่เกาะนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามีหรือไม่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนนะครับผมเหนื่อยแล้วผมปิดกล้องก่อนเดี๋ยวผมค่อยเปิดใหม่นะครับ ครับตอนนี้เราเจอเจ้าถิ่นแล้วครับ เจอเจ้าถิ่นแล้วครับ หมูหมู พริกภาษาอังกฤษว่าพริก
ผมผมรู้กันไปจ้ะ
หมู
นี่นี่แกมาเร็ว
นี่ ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ตัวไหนตัวผู้
อ๋อก็เลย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 
นี่ตอนนี้เป็นเรื่องของหมูหมูครับ เป็นเรื่องของหมูหมู แต่หมูกำลังจะพักผ่อนนะครับ <laughs> เป็นเรื่องของหมูหมู ตัวขวามือ ตัวตัวขวามือเป็นตัวผู้นะครับตัวซ้ายมือเป็นตัวเมีย ดูจากลักษณะการหันก้นนะครับการหันก้นให้ดวงอาทิตย์นะครับ
เอาได้รู้มันรู้มันรู้มัน รู้มันแม่ดูว่าฮะ
นี่นี่หมูผันได้อะหมูป่า <laughs>
ปั่นพ่วงปั่นไหนเนี่ย
อ่า
ตอนนั้นไปทำ
เกาะพวงเกาะพวง เกาะเกาะอะไรนะ
ก็มาชุ่มก็มัน
เกาะมาสุม
มาทุ่มก็มาทุ่ม
เกาะมาสุมนะครับเกาะมาสุมเมื่อกี้มีเราเห็นหมูแล้ว อ่า เห็นเห็นหมูกับหมีครับ
หมูกับหมี
อ่า ด้านฝั่งนี้ก็มีบริการ พวกเราแคนนูนนะครับ เกาะมาสุมครับก็วิ่งออกมาจากเกาะแตนก็ประมาณสิบห้านาทีนะครับ ก็จะเจอเกาะนี้นะครับที่เรามองไปไกลๆโน้นก็คือเกาะสมุยนะครับ ก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากนะครับถ้าขี่เจ็ตก็ประมาณ อ่ะยี่สิบนาทีนะครับสิบนะสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็แล้วแต่กำลัง นะครับของเครื่องนะครับ ที่นี่ก็ยังใช้เครื่องปั่นไฟอยู่นะครับยังใช้ การปั่นไฟเพื่อ ใช้พลังงานนะครับ วันนี้ ผมกับนายช่างนะครับมาเจอกันแล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ชวนผมอีกนะครับนายช่าง
ครับครับครับยินดีครับพี่
<laughs> นายช่างใจดีครับอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ โยนโยนโยน ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งยังจำได้ไหมสองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ <laughs> ครับนี่ครับภาษาใต้ว่าโยนนะครับโยนภาษากลางว่าแกว่งนะครับ อ่า อ่า ลูกหนานครับพี่น้องนี่นะครับอายุขนาดนี้ได้เที่ยวนะครับ ได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนนะครับคือเสน่ห์ของชีวิตนะครับ คือเสน่ห์ของชีวิตนะครับน้องๆมาช่วยดูแล service นะครับไม่ต้องกลัวครับมากับก๊วนของพวกเราเนี่ย ใช้ว่าก๊วนของพวกเราแล้วเพราะผมอยู่ครึ่งวันแล้วตอนนี้ <laughs> น้องชื่ออะไรครับ
ใช่ครับผม
ชื่อชัยชื่อเหมือนผมเลยครับ <laughs> นายช่างชื่อจริงชื่ออะไรครับชื่อชื่อเล่นครับชื่อเล่น
ชื่อ ชื่อธงชัยครับ
ชื่อธงชัยแม็กเอ็นไตนะครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดรักทุกคนครับ
ผมไม่มีชื่อเล่นครับชื่อจริง
ตอนนี้เราไปรักชายหาดกันก่อนดีไหม นะพี่เบิร์ด ครับวันนี้ก็ มาเที่ยวกันที่เขาเรียกว่า เกาะมาสุมใช่ไหมครับ น่าจะเป็นเกาะมาสุมนะ ชื่อเกาะมาสุมนะครับ ชื่อเกาะมาสุมก็สวยดีนะครับ น้ำใสสวยนะมีคนมาเที่ยวเยอะ นะครับแต่วันนี้พวกผมได้ขี่เจ็ตสกีมานะครับ ทางโน้นก็ อ่าทางโน้นก็เป็นเกาะสมุยนะครับทางโน้นเป็นเกาะสมุย ครับ ส่วนทางนี้ก็ เป็นเกาะมาสุมทางโน้นก็เป็นเกาะแตนนะครับเป็นเกาะแตนอยู่ทางโน้นนะครับ ครับนี่กวนเจ็ตสกีนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ผม ได้รับเทียบเชิญมาร่วมกิจกรรมนะครับ สวยงามพระรามแปดครับ ครับ ครับ ตามสบายเลยครับตามสบายเลยครับยิ้มแย้มแจ่มใสภาพที่ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ สวยงามครับอยากมาอีกครั้งครับอยากมีอ่าทริปแบบนี้อีกครั้งนะครับทริปแบบนี้สนุกสนุกหนานครับ ครับมีเรือเสียหนึ่งลำนะครับ ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันลากกลับฝั่งนะครับไม่ทิ้งกันนะครับ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็เนี่ยคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลนะครับนี่แหละครับ วันนี้ หลวงพ่อทวด ดูแลลูกหลาน นะครับ ให้ลูกหลานมีความสุขครับ อยู่ที่หัวเรือเลยครับ จอดพักเครื่องครับมีเพื่อนเรือเสียหนึ่งลำนะครับ อยู่ทางโน้นนะครับก็ จอดพัก เพราะว่าลากได้ช้าๆนะครับเร่งมากไม่ได้นะครับตรงนี้ตรงที่แวะจอดพักก็คือ อ่า ขนอมนะครับ ขนอม จอดแวะที่ขนอม ทั้งสามลำนี้ส่วนมากจะเป็นคนหน้าตาดีนะครับครับ คนหน้าตาดีหันมาทางนี้หน่อยครับ <laughs> อ่าตอนนี้ก็เป็น <laughs> ที่มาเช็คอินกับชาวบ้านนะครับประชาชนที่มาท่องเที่ยวนะครับก็มาเช็คอินกันที่นี่นะครับ นายช่างครับวันนี้อาสาลาก เรือมานะครับ จุดชมวิวนะครับจุดชมวิวเขาพลายดำนะครับคือบคือบริเวณนี้นะครับถ้ามาทางรถยนต์นะครับก็ ก็จะตรงบริเวณนี้แหละครับวิวสวยมีศาลานะครับด้านขวามือก็เป็น น่าจะเป็นสำนักงานหรือว่าเป็นอุทยานนะครับ เป็นสำนักงานอุทยาน นี่ก็เป็นจุดอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์กนะครับที่ ได้มาเที่ยวกันนะครับ ก็เคยมาทางรถยนต์นะครับก็ เคยมานั่งกินสเต็กที่ร้านนี้นะครับ ที่ข้างบนโน้นเป็นสเต็กนะครับ ภาพบรรยากาศสวยๆตอนเย็นๆนะครับ อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรเป็นเป็นพื้นที่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ แต่ก็สวยเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เรียกอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็เรียกอะไรตรงนี้ หาดหินงามครับ งามจริงๆครับ เรือก็งาม หินก็งาม คนก็งาม จอดพักเครื่องครับ จอดพักเครื่องครับ อัดกันมาเต็มๆครับ ถังน้ำมันหลุดนะครับ ถังน้ำมันหลุด ผูกใหม่นะครับ ผูกใหม่ให้แข็งแรงนะครับ มาด้วยกันก็ต้องช่วยกันนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ก็ควรจะสกีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไปเป็นทีมนะครับ ก็จะ ช่วยกัน พวกเราจะดูแลกันนะครับ จะไม่ทิ้งใครไว้นะครับ ท่านลากก็ลากกันนะครับ ท่านจูงก็จูงกันนะครับ จะช่วยเหลือกัน ท้องฟ้าของเราครับ ทะเลของเรานะครับ อากาศหาดหินงามนะครับ มีทั้ง เรือลากกล้วย มีทั้งเรือใบ มีทั้งจักรยาน นะครับ มีของเล่นเยอะๆครับ ครับจบทริปการท่องเที่ยวนะครับ กลับมาเข้าสู่ปากคลองนะครับ เพื่อเอาเจ็ตสกีขึ้นนะครับทริปขี่เจ็ตสกี อ่าสิชลนะครับ